สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัด หรือ BAFS BAFS เพื่อส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาด้านเทคโนโลยี พลังงานและความยั่งยืน ภายในงานทางสจล.ได้นำนวัตกรรมและผลงานวิจัยที่โดดเด่นมาจัดแสดง สะท้อนถึงศักยภาพของสถาบันในการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถต่อยอดสู่ภาคอุตสาหกรรมได้จริง พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการพัฒนาและต่อยอดความร่วมมือใหม่ๆในอนาคต และความร่วมมือครั้งนี้ยังได้ขยายต่อเนื่อง คณะผู้บริหารสจล.ได้เดินทางไปเยี่ยมชมที่บริษัท BAFS เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และแนวทางการดำเนินงาน โดยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัท กิจกรรมในวันนั้นทาง BAFS ได้พาเยี่ยมชมพื้นที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องประวัติองค์กร ห้องควบคุมระบบจัดการพลังงาน รวมถึงแปลงผักทดลอง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืน ทั้งสองหน่วยงานยังได้ร่วมพูดคุยและหารือแนวทางความร่วมมือในอนาคต เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศและเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนพลังงานสะอาดและความยั่งยืนของสังคมไทย